สวัสดีค่ะ น้องป๊อปจาก UpGradeAudio ค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพามาชมกับเบาะ VIP Crystal Premium Exclusive V1 ค่ะ จากร้านเรานะคะเป็นเบาะนำเข้าจากเยอรมนี วัสดุที่ใช้นะคะเป็นวัสดุพรีเมียมห่อหุ้มด้วยหนัง Nappa แท้ 100% การตัดเย็บนะคะลวดลายนะคะเป็นลาย diamond grid ซึ่งจะทำให้รถของคุณลูกค้าเนี่ยดูมีความหรูหรามากขึ้น วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นเกรด A พรีเมียมซึ่งตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ จะทำให้รถของคุณลูกค้าเนี่ยดูมีความหรูหรามากขึ้น ซึ่งแตกต่างจากงานไทยและที่อื่นแน่นอนค่ะ มาฟังในส่วนของระบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถทำอะไรบ้างอ่ะมาดูกันชัดๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะที่สำคัญเขาสามารถกดเลื่อนขึ้นได้แบบนี้ เลื่อนลงได้แบบนี้เลยจากแต่เดิมเนี่ยคุณลูกค้าต้องออกแรงในการใช้เนาะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แต่วันนี้ไม่ค่ะคุณลูกค้าเพียงแค่สัมผัสก็สามารถไปได้แล้วแบบนี้เลย สะดวกสบายใช้งานได้ดีมากๆเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันระบบความเย็นค่ะ ตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเวลาลูกค้าเนี่ยไปจอดรถตากแดดในที่ร้อนๆ เวลาคุณลูกค้าขึ้นรถมาเนี่ยก็สามารถเปิดฟังก์ชันตัวนี้ได้ การทำงานของเขาเนี่ยก็จะเป็นการทำงานแบบว่าขึ้นมาตามระบบช่องลมตรงนี้นะคะ ที่พนักพิงของเราและก็ตรงที่เรานั่ง ตัวนี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกเย็น ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับระบบ อุ่นทำความอุ่น เพื่อที่จะให้คุณลูกค้าเนี่ยเวลาเดินทางได้มีความผ่อนคลาย ตัวนี้สามารถเลือกได้ 1-3 ระดับกันเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าความพิเศษของร้านเราเนี่ยเบาะจากร้านเราเนี่ยคือมีระบบถุงลมแบบนวดนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะทำงานเพียงแค่เราสัมผัสจากปุ่มไอคอนตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เขาก็จะมีถุงลมดันหลังขึ้นมาเป็นคลื่นๆซึ่งแตกต่างจากงานไทยหรือที่อื่นแน่นอน ที่เขาจะเป็นระบบสั่นแต่ของเราไม่ค่ะคุณลูกค้าของเราเนี่ยเป็นระบบถุงลมดันขึ้นมา ซึ่งจะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยเวลาเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลมีความสะดวกสบายมากขึ้น ที่สำคัญมากไปกว่านั้นแล้วนะคะ เวลาคุณลูกค้าเดินทางไกลค่ะ อยากจะปรับ เอนนอนนะคะ ก็สามารถทำได้เลย แค่มีผ้าห่มผืนเดียว คุณลูกค้าก็สามารถนอนได้เลยแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะปวดตามน่องตามขา เรายังสามารถปรับที่พักน่องขึ้นมาได้แบบนี้เลย บอกก่อนเลยว่าเบาะรุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับได้ทุกสรีระกันเลยทีเดียว สำหรับใครนะคะที่เป็นสายมูของเรายังมีไฟ Ambient Light นะที่สามารถปรับตามสีได้ตามใจชอบเลย ไม่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะชอบเป็นสีอะไรนะคะอ่ะอย่างคุณลูกค้าถูกโฉลก สีฟ้าแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากจะได้ไฟ Ambient Light แบบนี้ นี่ ไฟของเรานะคะก็สามารถปรับเป็นระบบแบบวนลูปได้ ไฟก็จะวิ่งเป็นเฉดสีแบบนี้เลย บอกก่อนเลยว่าเฉดสีของไฟ Ambient Light ของเราเนี่ยมี 8 โทนสีและ 64 เฉดสีค่ะ ที่สำคัญคุณลูกค้าเนี่ยถามมาเยอะมากเฮ้ยเบาะรุ่นไหนเนี่ยมีที่วางแก้วไหม บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์จริงๆ เดี๋ยวเราจะมาพามาดูใกล้ๆค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นการ built-in ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำในตัว ความพิเศษของเขาคือเลิศแบบนี้เลย ไม่เกะกะแน่นอน และที่สำคัญนะคะ ปุ่มด้านข้างของเราเนี่ยก็ยังมีปุ่ม mini control ซึ่งจะเป็นฟังก์ชันหลักๆ ที่คุณลูกค้าเนี่ยใช้งานกันบ่อยกันเลยทีเดียว ก็จะเป็นปุ่มเดินหน้าถอยหลังแบบนี้ ซึ่งใช้งานได้สะดวกสบายมากๆ และเราก็ยังมาพร้อมกับ Wireless Charger ก็คือลูกค้าไม่ต้องใช้สายให้เกะกะแล้วตัวนี้นะคะ เขารองรับ Wireless Charger ถ้าขึ้นชาร์จก็จะเป็นสีแบบนี้เลย ที่สำคัญเบาะรุ่นนี้นะคะ เขาก็ยังสามารถปรับหมุนได้ถึง 360 องศาเลย เวลาลูกค้าเนี่ย หันไปคุยกับคนด้านหลังก็สามารถปรับแบบนี้ได้เลย บอกแล้วว่าเบาะรุ่นนี้เขามาเหนือจริงๆ หากคุณลูกค้าเนี่ยท่านใดสนใจนะคะ สามารถมาลองนั่งได้ที่ร้านของเรา Upgrade Audio นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดในการติดต่อไว้ให้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ